สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมไบคอน Gazzy นะครับ นี่ก็คือชุดช่วงล่างนะครับ Profender ที่เราทำบ่อยมากที่สุดนะครับ คันนี้เป็นสเต็ปยศสเต็ปยศ เป็นสเต็ปยกสองนะครับ เป็น mono sub tank นะครับ คันนี้นะครับ เจ้ารถ VIGO นะครับมาปรับปรุงช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนแม็กยางนะครับ แล้วอัปเกรดความสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บช่วงล่างไปเลยทีเดียวนะครับ รถนี่อายุประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับ ก็คือชุดช่วงล่างของ Profender อันนี้เป็น Profender ทั้งชุดเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีโช้คหน้า sub tank นะครับ เป็น mono sub tank สองจุดศูนย์ โช้คหลังก็เป็น mono sub tank สองจุดศูนย์ แบบนี้มันแข็งได้แปดระดับปรับสูงต่ำได้นะครับ เราก็จะมีตัวสปริงยกตัวนี้เป็นตัวสปริงยกสองเสริมกันชนนะครับ เราก็จะมีปีกนกปรับองศา มีจบเพลาหน้า มีก้อนยกหลังปรับองศา มีลูกหมากกันโคลงปรับระยะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดช่วงล่างที่เรานะครับ เช็คช่วงล่างให้ก่อนติดตั้งทุกคันนะครับ แล้วก็ test feeling หลังการติดตั้งให้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งออกมาแล้วจะมี feeling เป็นยังไงทรงเป็นแบบไหนนะครับ คันนี้ เดี๋ยวมีเพิ่มแม็กยางด้วย มีเพิ่มกันชนหน้าตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ ก็ ก็
มันจ้าซะเหลือเกิน
ร้อน ร้อน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าคันนี้ VIGO สามพัน VIGO ตัวแรกนะครับ ก็คันนี้เนี่ยตอนมาเนี่ยมาเดิมๆเลยนะครับ เดิมแม้กระทั่งเอ่อแม็กยาง คันนี้เนี่ยมาปรับปรุงช่วงล่างใหม่ แล้วก็ตกแต่งรอบคัน คันนี้เป็นสเต็ปยกสอง ยกสองของที่ร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มไล่ตั้งแต่ช่วงล่างกันก่อนนะครับ อย่างที่เราให้ดูไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยเราเห็นว่าเราใช้ Profender ทั้งชุดเลยนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวพูดคร่าวๆให้ฟังในช่วงล่าง mono sub tank หน้าหลังปีกนกดับเพลาลูกหมากกันโคลงครบนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของแม็กยางเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น บี เอฟ เค โอ สาม นะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ เป็น All Terrain นะครับ รัดเข้ากับแม็ก Lenso ตัวนี้เป็น Lenso Weller นะครับ สิบเจ็ด เอ่อ กว้าง เก้า นะครับ ออฟเซ็ตบวก สิบแปด นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเรื่องกันชนหน้าจะเป็นกันชน Jungle นะครับ เหล็กหนาตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ เอ่อทำการ custom สปริง ตัวนี้ใส่เป็นสปริงที่สามารถรองรับน้ำหนักกันชนได้ แล้วก็ในส่วนของเรื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น snorkel นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็น snorkel ทรง cross นะครับ แล้วก็บันไดข้างเป็น เอ่อ Rock Country นะครับ แล้วก็ BAR-A หลังเนี่ยเป็นของเชิดชัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แต่งไม่เยอะเน้นสวยงามนะครับ ขับในชีวิตจริงได้ อย่างสเต็ปยกสองที่เราเนี่ยลุยได้ทุกที่เรารับประกันเลยนะครับ ช่วงล่างปีกนกนี่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับเรานะครับในสเต็ปยกสองนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ แต่งรถสไตล์แบบนี้นะครับ สไตล์รถที่ขับดีด้วยหล่อด้วยนะครับรีด performance ได้อย่างเต็มที่ก็เข้ามานะครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ดูแลให้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวติดต่อช่องทางการติดต่อไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร inbox ไลน์นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ทุกเรื่องนะครับ ทุกเวลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมไบคอน Gazzy กับ VIGO เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ